สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออนุญาตกล่าวนำนะครับอิมานิมะยังพันเต ปังสกุระ จีวรานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุระ จีวรานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆระตัง หิตายะ สุขายะ ข้าพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร ต้นผ้าป่าเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสกุลจีวร ต้นผ้าป่าเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ธุสาธุ
ครับเรียบร้อยต่อไปเดี๋ยวเตรียมขวดเอาให้ให้ทางอาจารย์มอบป้ายครับถวายเมื่อกล่าวคำถวายแล้วให้ทางอาจารย์ทีมงานคณะ อาจารย์ได้ถวายป้ายหลวงพ่อครับผมเก็บภาพนี้รบนะครับทางสื่อมวลชนบอกว่าภาพนี้สำคัญที่สุดนะฮะ ครับมอบถวายตรงนี้ครับเชิญครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเชิญอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นไปเลยครับ นะเมื่อมอบถวายกล่าวคำถวายเสร็จมอบถวายเสร็จจะได้รับพรเป็นอันสุดท้ายท้ายสุดก็ยังไงก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านนะครับมาร่วมบุญกันนะครับยิ่งให้ก็ขอให้ยิ่งได้ครับสุขภาพแข็งแรงต้อนรับปีใหม่กัน อ้าวครับอ้าวครับ เชิญครับ เอาขาไม้ออกนิดนึงพี่หน่อยโอเค พร้อมครับ โมทนาด้วยจริงๆครับเห็นตัวเลขเงินแล้วชื่นใจเลยครับหายเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าแรงบุญกุศลเรื่องของการซื้อร่วมซื้อ ที่ดินปลดล็อกนี่ แม่เห็นแล้วปลื้มใจครับเชิญครับยังไงขอบคุณนะครับทางสื่อมวลชนทุกๆท่าน เรียบร้อยครับต่อไปเดี๋ยวเตรียมกรวดน้ำรับพรพร้อมๆกันนะครับนะฮะ
อย่างนี้แล้วกันจะยกไปประเคนจะไปชักทุกต้นนี่ มันช้า เอาเวลาเอาทุกคนอยากเพิ่มกุศลถ้าเราทำบุญด้วยอนิจจสัญญาเขาบุญจะอัปเดตขึ้นยกระดับขึ้น คือเรามองไปที่ต้นพระป่าแบงค์ร้อยแบงค์พัน แล้วเราตั้งสติระลึกว่าไอ้เจ้าแบงค์ร้อยแบงค์พันของเราเนี่ย มันมีคติกับเราสองอย่างคือมันไม่จากเราเราก็ต้อง จากมัน นั้นเราไหวทันเอามันมาเป็นเสบียงซะก่อนคนที่ทำบุญด้วยอนิจจสัญญา มักจะได้อานิสงส์สูงกว่าคนที่ทำตามๆเข้าไป นะ อ้าวยอม บอกแล้วนะ มองเลย ยะถาวะลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะโตทินังเปตานัง อุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง อาว่าดังๆหมดหนี้แล้วนะ ชาติหน้าก็อย่าไปเป็นหนี้ต่อนะ <laughs> เอาละพุทธเจ้าว่าอินาทานังทุกขังโลเกการกู้หนี้ยืมสินเนี่ยเป็นทุกข์ที่สุดในโลก นั้นการมาช่วยปลดหนี้ โดยพระไม่ได้เอาไปใช้อีลุ่ยฉุยแฉก ไม่ได้ไปกินเหล้าเมายาไปส่งสีกา อะไรจุกจิกไม่มี แต่มันเป็นอุบัติเหตุ ทางกฎหมายก็แล้วกัน นั่นก็มาช่วยปลดไปแล้ว ต้องขอบใจเอ้าเดี๋ยวขอ เอามาให้พรไปแล้วตอนนี้ให้พรประธานพระป่าหน่อยได้ไหม พนมมือพูดดังๆขอให้เจ้าภาพจงเจริญ เอา
พี่หน่อยพี่หน่อย กระชงกระเช้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอาตมาจะไปอยู่ตรงนั้นแล้วใครรู้ตัวว่ามีต้นพระป่าฮะ ใช่เอาไปได้เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอให้รู้ว่าใครนายโยมใครเป็นต้นเจ้าของต้นพระป่ามาแตะแตะหน่อยดิ เร็วเดี๋ยวจะได้รับของไว
น็อตน็อตน็อต
เออ
มาบนเวทีเลย ช่วยกันช่วยกัน
เอาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้เอ้าเอา
ให้ให้
กล้องจับได้ยัง
ให้หลวงพ่อมอบให้ครับ
พระก่อน
อ้าวถ่ายรูปหน่อยเอาครับผมครับโมทนาด้วยครับอันนี้
เอาลูกวางก่อน
ทุเรียนครับ อาจารย์หมีครับ ขอบคุณครับ อย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านที่มาร่วมทอดพระป่านะครับเข้าแถวตรงนี้เลยนะครับเข้าแถวตรงนี้ไปแล้วก็รับของกับหลวงพ่อไปทีละคนนะครับรับเสร็จแล้วออกตรงนู้นนะครับเชิญครับมาต่อแถวทางนี้เลยครับ
เอ้าวันนี้ใครไปเดินแจกนี่ไป
เชิญครับมาต่อแถวทางนี้เลยครับมาต่อแถวทางนี้เลยใครที่จะรับปฏิทินนะฮะ
แจกแจก จับแถวให้ดีนะอย่าให้อย่ามาแบบวันนั้นนะ
คณะกรรมการมาเอาต้นพระป่าไปไปเก็บก่อนคณะกรรมการเชิญครับผม